สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะถ่าย ลูกโมโมให้ดูนะคะ ที่สวนหลังบ้านเหลืออยู่ต้นเดียวเป็นพันธุ์คาวานากาชิมะ ปีนี้เป็นไม่เยอะเพราะว่า แมงมันกวนแมงทับปีกแมงทับสีเขียวๆนั่นน่ะมันกวนแล้วก็มีนกมาจิกด้วยมันร้อนค่ะร้อนมากๆอ่ะขนาดตอนนี้3 โมงกว่าแล้วยัง35 34 35 องศาเลยค่ะ เหลือไม่เยอะเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะพาไปดูสวนหลังบ้านเสร็จก็จะพาไปดูสวนเพื่อนของเพื่อนนั้นเป็นพันธุ์ ชื่อพันธุ์ซากุระ เขากำลังจะสุกค่ะเป็นพันธุ์สุดท้ายของโมโมละของลูกพีชละค่ะเดี๋ยวเรามาดูสวนหลังบ้านก่อนแล้วค่อยไปดูสวนเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากในลูกดีๆเหลือไม่กี่ลูกเองเนี่ย โดนแมงเจาะไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูตรงฝั่งนี้ นี่ก็ช้ำไปหน่อยแล้วนี่เดี๋ยวก็เสียแล้วค่ะเนี่ย นานข้างบนอีกนี่ตรงนี้อีก ไปแล้วอ้าวตรงนี้อีกลูกหนึ่ง เหลือไม่กี่ลูก เปล่าไก่ดี
ただいま。
มูชิไปทาเบตรุดอ
うん。
ก็ได้ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะลูกนี้ดูเยอะแยะป้าเปล่าหมดทดแต่
どのかい。
มิเตะあのいっぱいนี่โดน แมงเจาะไปแล้ว นี่ก็โดนเจาะค่ะ คุจิいっぱいว่ะ
うん、どれそんな。
これもอันนี้ก็เหี่ยวไปแล้วเนี่ยมันร้อนมากหรือเปล่าไม่รู้นี่ป้าป่าเขาเลยในนังกับชิรังกิโดเนี่ยほらほら
あ、これ、もうあかなし、腐ってらしい。
取って取り上げるเดี๋ยวลูกไหนมันไม่ค่อยดี
もっとってしまう。
แล้วเบลเลอร์เลยป้าป่าเจ้าตัวมีเตะมีเห็นไหมลูกเบลเลอร์เลยค่ะเสียดายเดี๋ยวก็ให้น้องไก่คุจิหมอโซะ อากัง
病気や。
ทดเตะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนั่นน่ะนี่
ああ。うん。
เห็นไหม ไม่ดีเลย
全部や。全部や。
เสียดาย เปาหมกอุเวหมกไข่ดังทดเตอุเวหมกเนี่ยเห็นไหมมันจะเหี่ยวเหี่ยวข้างบนหมดเลย เสียดายมาก อ๋ออันนี้เขียวมากๆเลยมันไม่โดนแดดกะ นี่ไปหมดแล้วหมอยิบไปอ่ะไข่ดังหนูทด
階段？
ไข่ดังนมบดเตโกโก้ดักแก่น่ะแถวนี้มั้งที่มันไม่ค่อยโดนเนี่ย นอกนั้นโดนหมด เนี่ยเหลือไม่กี่ลูกค่ะลูกดีๆเดี๋ยวจะเอาไปวัดด้วย
もうね、全部取らなあかんねん。
มันไม่ดีเลยโดนแมงแล้วมันร้อนแมงมันก็เยอะนะแมงทับปีกเขียวอ่ะ โคจังหมดชอบตัวอาลูกโดนะคิโนทดตะ เดี๋ยวให้ป้าขึ้นไปเก็บลูกไอ้ที่ไม่ดีออกมาก่อน
あ、これも。
อ่ะก็ได้มาทดแตะ มันต้อง ค่อยๆนะเพราะว่ามันผิวบางมาก ป้าป่าเลียวโหあのからあいけるパパ手両方とも持って
うん、あかん。
これももうぼちぼちあかんのパパ。これも両方スタートเนี่ยเสียดาย ไอ้ลูกที่มันโดนเจาะหน่อยๆเราก็จะเอาไปให้ไก่ค่ะน้องไก่เขาชอบมาก โอ้ยลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าปีนี้มันเป็นไม่เยอะลูกมันก็เลยใหญ่
この大きいのもうあかんのじゃん。
これ両方
どれ？
ここここここもこっちも。
はい。
เดี๋ยวให้ป้าเขาเด็ดออกมาให้หมดที่เป็นแมง
え。
ここ目の前ここあこれはまだもう一個うんうんちゃうちゃうちゃうここそうそうそうよいしょ。あーい。
あとは？
パパ見てや。ว้าเสียดายมากเลยอ่ะ อ๋อパパこれもนี่ก็เป็นนี่ ว้าパパ足いところもいけるで。
足と。
違う違う、下のまま置いといたやつ。もういいわ、これ。あとで寺持っていかなあかん、寺。
寺。
うん、お寺。マイコ。
ようこんなの。
ไมโกもう一回。これ種類しな。อันนี้มันจะเป็นพันธุ์สุดท้ายค่ะ นี่ต้องเก็บละ ไม่เก็บไม่ได้เสียดายมากเลย
もう明日欲しいとこ持って行ってあげよう。
ฮะ
明日欲しいとこ持って行ってあげなよ。ああ。
ป้าบอกว่าเอาเดี๋ยวไปแจกเพื่อนๆ ร้อนมากค่ะ เดี๋ยวไปไล่เก็บตรงนี้เอาให้ไก่เนี่ยที่มันร่วงเนี่ย น้องไก่กำลังรออยู่ <laughs> ดูมันกินจริงๆค่ะเนี่ย ลูกไหนที่มันกินจะอร่อยมากหวานมากนี่น้ำฉ่ำเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปให้ไก่
เราจะพามาดูสวนของเพื่อนค่ะ ชื่อพันธุ์ ซากุระค่ะ
นี่จะเป็นสีแบบนี้ นี่ค่ะ พันธุ์ซากุระก็ประมาณอาทิตย์หน้าคงจะ ขายได้แล้วเป็นพันธุ์สุดท้ายค่ะ นี่ เป็นอันนี้เป็นต้นใหม่นะคะเพิ่งเป็นปีแรกเนี่ย เพิ่งเป็นปีแรกค่ะ นี่ แต่เป็นปีแรกแต่โอ้โหต้นใหญ่มากเลยปลูกได้ประมาณ2 ปีในปีที่2เนี่ย แต่ออกผลมาเป็นปีแรกค่ะ มันไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นต้นใหม่อยู่ อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์ซากุระค่ะ เป็นของเพื่อนบ้าน นี่แต่พันธุ์อื่นๆขายไปแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดู เพียงแต่ถ่ายต้นที่บ้าน เนี่ยค่ะ นี่ถ้ามันเริ่มสุกมันจะเป็นสีนี้ค่ะ เนี่ยมันต้นใหม่อยู่เนาะมันก็เลยอันนี้ยังเล็กอยู่เนี่ยเป็นสี ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์นะคะเดี๋ยวเขาก็จะปูผ้าพลาสติก สีขาวเนาะให้แสงสะท้อนขึ้นมาโดนลูกแล้วก็มันก็จะสุกไว อันนี้ฮะยังไม่สุกประมาณ2 อาทิตย์นะคิดว่า เนี่ยค่ะอันนี้ยังเขียวๆอยู่เลยไอ้ที่ไม่โดนแดดนะคะมันยังเขียวอยู่ไอ้ที่โดนแดดมันก็เริ่มจะเป็นสีออกสีชมพูชมพูแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเรียกพันธุ์ซากุระเป็นพันธุ์สุดท้ายแล้วค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยต้นนี้เป็นเยอะหน่อยโอ้ต้นนี้เป็นเยอะ นี่อะไรก็ไม่รู้นี่เป็นน้ำ เนี่ยต้นมันเป็นโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อนี่โดนแมงเจาะค่ะ โดนแมงเจาะไปแล้ว นะเจ้าของสวนนู่น ขับรถไปนู่น สวนเขาทั้งนั้นเลยค่ะบริเวณนี้ เนี่ยโกดังนู้นใช่หมดเลยนะตรงนี้อีก นี่จะเป็น พันธุ์ซากุระค่ะ เขาปลูกใหม่ทั้งโตไวจังอะเพิ่งจะ2 ปีกว่า ยังไม่ถึง3 ปีแล้วโตไวมากเลยเนี่ย เขารดน้ำมันร้อนมากเลยเนี่ยช่วงนี้มา2 เดือนแล้วฝนไม่ตก เนี่ยต้นใหญ่มากตรงนี้โอ้โห แล้วต้นเตี้ย เนี่ย ใหญ่มากๆเลย เนี่ย ขยันปลูกจังแต่เขาก็ขายได้ปีหนึ่งเป็นล้านๆค่ะเนี่ย นี่อันนี้โอ้โหเริ่มสุกแล้วเนี่ยต้นเนี่ยลูกนี้เริ่มสุกแล้วน่ากินมาก น่ากินมาก โอ้โหต้นนี้เป็นเยอะค่ะ แต่ลูกยังเล็กอยู่ เนี่ยเพิ่งจะปลูก2 ปีกว่าเองได้กินผลแล้วเนี่ย โยกิซัง เจ้าของเพื่อนบ้านすごいな、すごい木、めちゃめちゃ大きいわ。3年経ってないでしょ、これ。
うん。
2年がな。
丸3年かな。
丸3年เขาบอกว่าใกล้จะถึง3 ปีแล้วเนี่ยต้นเนี่ย อันนี้เพื่อนบ้าน大好き友達。私びっくりした。これね、自分咲いてるかなと思って。あ、咲いてたちゃうわ。自分の隣、葉っぱしかない。เอามาฝากเพื่อนเพราะว่าที่บ้านเขามีเฮา เขาบานเราดีใจว่าเป็นต้นเราต้นเราอยู่ตรงนี้ยะ葉っぱしか出てへん。
うん。
ฮะ これ薬にあるのひろちん。
これよ、これ。これ花よ、花。
どれ？
これ、ほら。
あ、ここか。
これ、これ。
あ、そうか。ไม่ใช่ต้นนี้
これ。
ดีดีดี
花だけ出てるで。
これこれต้นนี้ต้นนี้
頑張ってるで。
なんで葉っぱ出ないの？なあ。自分の持ってたよ、これ。これ。
これこれ。
これ花邪魔からわかんないかな。
これ。こんなビーって上がってくる。
これいいなあ。
これが。ほんで、これ葉っぱ。
ね。うん。そうか。
奈々ちゃんのこれ葉っぱやで。
あ、うん。ดอกลั่นทม ของเพื่อน
あんなにギューッと上がって、
อืม
下から葉っぱ。
อ๋อ หน้าหนาวมามันก็ใบมันร่วงหมดเนี่ยหน้าร้อนเอามาฝากเพื่อน
これ、
ก็จะเอากลับบ้านขี้เกียจ
ここ一個あかんかったんやな。
カットしなあかんな。
カットした。うん、ほんで。
なんでなんで私難しいやねん。前も寒いかな、ほったらかすかな。うん。おいしそう。
ちょっと色ついてきたろ。
これは普通のピンク色？
赤になると思うんやけど、もっと赤く。
向こうにピンクあったで。
ああ。
今ピンク色だよな。
私ピンク写したもん。
え？
この辺ちょっとピンク色。
ここにピンクあった。
ピンクあったら食べられるの？
まだまだ。
まだやな。
薄いピンク。
อ๋อเขาบอกว่าบางลูกก็เป็นสีชมพู แต่บางลูกยังไม่เป็น
ちょっとついてるし、
นะ
こっち、これはすごい色やった。ここ。
太陽当たってたらピンクじゃん。
うん。
อันนี้สีสวยมาก น่ากินมากเนี่ย ถ้าโดนแดดมันจะเป็นสีนี้
もっとピンクになる。
เดี๋ยวเขาก็จะปูผ้า
もっとピンクにね。
อืม
奈々ちゃんとこの木と一緒で、茶色いのかぶってたから。
ああ、そうかそう。
二重体になって。
うんうんうん。あ、こっちもピンクや。เนี่ย สีชมพูนี่เนี่ยพวกนี้ยังไม่โดนแดดยังไม่ทันสุกได้ใต้นี้ชูกังก็ได้กะ
まだちゃう。
มาได้กะ
今月末ぐらいだ。
เขาบอกว่าประมาณคงประมาณปลายเดือนถึงจะสุกว่ะ เพราะมันยังเป็นสีเขียวอยู่เลยเนี่ย สีชมพูก็มีเอาก็ได้ไหมจ้ำจ้าพิงกึกเกดสีชมพูนี่มันจะสุกก่อนสีชมพูเนี่ยอันสีเขียวก็ต้องรอ เขารดน้ำเจ้าของรดน้ำใช่โหลเตโดอิหมีฟุคุโรทนเดรุกะ
20袋取り忘れちゃったやつ。
あ、これやって後で白いやる。
ほんでピッて抜く。
そう。
一緒にかぶってたんよ、こうやって。
เขาบอกเมื่อก่อนเขาครั้งแรกเขาใส่สีน้ำตาล
こうやってて。ほんでこれをシュッと抜いて。
พอใส่สีน้ำตาลเสร็จก็ดึงออกแล้วมาใส่สีขาว
残ってるだからこう。
อ๋อなんでなんで意味
実大きなの遅いから、
อ่า
焼けて、真っ赤に焼き。
焼けたり虫にやられたり。
อ่าเขาบอก
で、夜は電気ついてるよ。
อ๋อเขาบอกว่า ครั้งแรกๆในตอนเล็กๆเขาจะเอาผ้าเอากระดาษสีห่อสีชมพูสีน้ำตาลก่อน เพราะกันความร้อนกันแมงแต่ถ้าเขาโตแล้วเขาต้านทานโรคได้แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็กลางคืนก็จะติดไฟสีเหลือง ตอนนี้เขารดน้ำเพราะฝนไม่ตกมา2 เดือนแล้วฮะ เขารดน้ำอยู่ อ้ายกลับแล้วร้อนค่ะ ไว้เจอกันปีหน้านะคะโชคดีจงเป็นของทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ร้อนอาจุย
ナナちゃんのピンクやからさ、また黄色あげるよ。
ฮะ อ่ะไฮ
うん。これはピンクって書いてるから。